ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวเราส่องดูเลขธูปกันก่อนนะคะว่าวันนี้ปู่ย่าท่านจะให้เป็นเลขอะไรนะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ว่ารวยค่ะ ปังๆนะคะงวดนี้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะทางช่องทางลอตเตอรี่ plus นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ กับรายการหวยกระแสนะคะ ไอติมท้าอะไรต้องไปติดตามกันดูนะ แชร์ลงไว้ให้หน้าเพจเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขอให้เลขธูปเรามา3ตัวแตก วันพรุ่งนี้ขอให้มา3ตัวแตก ขอให้เราได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะทุกคนค่ะ งวดนี้ไอติมชอบ8นะ งวดนี้ไอติมชอบ8นะคะ ที่ให้ไปในรายการก็คือจะมี81 86 89แล้วก็85 84ด้วย8อะไรก็ได้นะซื้อขอให้มี8เลยทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าเลขธูปเนี่ยนะคะปู่ย่าท่านจะให้ตรงกับแนวทางของไอติมหรือเปล่า เลขเราเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนตัวเลขขอให้เป็นตัวแรกขอให้เป็น8ตัวแรกของเราขอให้เป็น8นะคะทุกคนค่ะ
กลมๆอยู่ก็จะไม่ใช่แปด
ฮะ
กลมๆอยู่ก็จะไม่ใช่แปด
อุ๊ยจริงเหรอ อุ๊ยอุ๊ยเลข8มาหรือเปล่า ใช่ไหมใช่เลข8หรือเปล่า ว้ายทุกคน ค่ะขอให้เป็นเลข8นะ
แต่หวยสัญจรเขาบอกมันมีเก้าเยอะใช่ไหม
ใช่แต่ว่ารอบเนี้ยล้างอาถรรพ์
คนลูกค้าไอติม
เอาจริงเหรอพลชนกทำไมอ่ะ รุด9เมื่อวานเนี้ยฟัน9ให้ทำไมพลาดล่ะ ก็บอกอยู่นะคะว่า ไลฟ์สดไหนที่พลชนกมาดูเนี่ยมันส่วนมากมันจะมา
คนลูกค้าไอติมเออหลุดเก่าล่าวันแต่รีบกดลงอยู่
<laughs> ดวงจะไปได้เงินนะเนาะ
เออ
ดวงอะเนาะ
หลุด5 บาทนึงจะเลยหนังหลายถึงเนาะ
<laughs> อุ้ยนางซื้อหนักอยู่นะ
หลุดตัวละ5 บาทนึง
เคยขอนางกินข้าวอยู่นะ <laughs> อุ้ยเลข8แล้วอุ้ย8ทุกคน8อุ้ย ขอยัดดีดนิ้วรอเลยนะคะ
แต่
ตอนแรกว่าจะซื้อตัวละ10 บาทตอนเนี้ยขอยัดเพิ่มมาเป็นตัวละ1,000แล้วนะคะทุกคนค่ะ
แปดคู่กับอะไรคะ
อุ้ยขอให้ตรงนะขอให้ตรงนะฮะไอติมฟันในรายการไปคือ816 819 816 819เดี๋ยวลุ้นกันดูว่าเลข8อุ้ยตัวเลขเลขแรกเลขมาอุ้ยมั่นใจมากเลย เลขธูปของเรา ขอให้วันที่1 ธันวาคมนะคะ2 งวดสุดท้ายของปีนะคะขอให้เราปังๆนะคะ เดือนธันวาคมปกตินะคะทุกปีมันจะมี3งวดแต่ว่าปีนี้มันจะมีแค่2งวดนะคะเพราะว่า เขาจะเลื่อนออกนะคะอีกงวดหนึ่งจะออกวันที่2 มกรา นะคะเท่ากับ เดือนธันวาคมจะมีแค่2งวดนะคะ งวดวันที่1และวันที่16เท่านั้นนะคะ ส่วนงวดวันที่30ของ เดือนธันวาคมเนี่ยมันจะเลื่อนไปออกวันที่2 มกราคมแล้วนะคะ บางทีคนหมุนเขาก็ต้องกลับบ้านก่อนอยู่แล้วเนาะเขาก็ต้องแบบช่วงคริสต์มาสเอ่ยเลยเขาก็ต้องกลับ standby อะเนาะ ย่างหมูย่างแมวอะเนาะ
เขาเมาเขาอะไรอยู่
เออ
ยังมาส่วงอยู่
<laughs> นะคะเขาอาจจะหยุดกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะทุกคนพิมพ์ว่าโชคดี8มาแล้ว8มาแล้วเธอเดี๋ยวรอลุ้นกันดูตัวที่2ที่3ว่า8อะไร
ฉันจัด8668
เลิศ8668ใช่ไหมคะคุณพัชรีบอกชอบ80ใช่ไหมทุกคนลองคอมเมนต์ซิว่าชอบ8อะไรทุกคนคิดว่า8อะไรลองคอมเมนต์มา
คุณพลชนกซื้อ8668 20กว่าใบแล้วนะคะตอน
แต่ว่า89เนี่ยตรงกับ หลวงปู่ศิลา ฉันก็ให้89 81 8 81 86 89แล้วก็85ทุกคนคิดว่า8อะไรทุกคนค่ะลองคอมเมนต์มาดู ว้ายตรง ขอยัดนำใส่ตัวละพันนะจ๊ะ งวดนี้ มันอันหรือยังเอ่ย
ถ้าเป็นไปได้บอกอาจารย์ทีมห้ามซื้อนะคะ
<laughs> ขอ
ซื้ออะไรที่ขายทุกทีค่ะ ตายหมู่
<laughs> งวดไหนที่ฉันไม่ซื้อเนี่ยมันจะมานะคะแต่พองวดไหนฉันซื้อด้วยเนี่ย เหมือนปู่ย่าบอกว่าให้อย่างเดียวพอ80หรือ89หรืออะไร ขอให้เป็น89ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะใครเติมเน็ต2 บาทมาไปเติมเพิ่มก่อนนะฮะ เดี๋ยวอินเทอร์เน็ตมันจะหมดก่อนนะคะเวลาดูไลฟ์สดจุดธูปเราต้องใจเย็นๆนะคะเราจะต้องเติมเผื่อไว้นะคะโปรอินเทอร์เน็ตจะต้อง15 บาทขึ้นไปนะคะมันสามารถที่จะดูครบนะคะ ใครเติมเน็ต2 บาทมารบกวนไปเติมเพิ่มนะคะไป up level นะคะ ไม่งั้นคุณจะดูธูปไม่รู้เรื่องนะคะ เราจะต้องดูนะคะเติมเน็ตตั้งแต่15 บาทขึ้นไปนะคะโปรอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือไม่ก็วิ่งไปข้างบ้านขอรหัส Wi-Fi ก่อนนะคะ ไว้80จริงๆด้วยใครพิมพ์ว่า80นะฮะ80เนาะ80อะไรก่อน ขอให้เป็น806 809ไม่น่าจะเบิ้ลนะคะ ไม่น่าจะเบิ้ลนะคะเพราะว่าเบิ้ลเนี่ยไปอยู่กับ อันนั้นแล้วไปอยู่กับแก๊ง น้ำไม่อาบแล้วนะคะ เบิ้ลรถ
โอเค
นะคะ
เล่นอะไรปรึกษากันก่อนนะ
740 คนดูสวัสดีค่ะ ตัวที่3เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะคะ80ขอให้เป็น805ไปมันจะซื้อ85ไปเยอะมากเลยเธอ จะซื้อ85ไปเยอะมากนะคะ85 86 81นะฉันซื้อไปเยอะมากเลย มองข้าม80ไปได้ไงวะฉันเนี่ย เลขอะไร แล้วตรงมากเลยทุกคนค่ะ ตรงมากๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อน
ขอ2ตัวและ3ตัว
เลขที่จะให้นะคะและรีบไปลบชัดให้เกลี้ยงเลยนั่นก็คือเลข8
อันนี้เราฟันว่ามันจะไปอยู่ อันไหนก่อนข้างล่างก่อนใช่ไหม
เอาข้างล่างเลย
8คู่กับอะไรดี
8ต้องคู่กับ1หรือไม่ก็6
แค่นี้พอ
ใช่อาจจะปริ้นสักนิดนึงเป็นเลข9
8จะอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบ
หลัก10เลย
อ๋อเพราะฉะนั้นกลับกันนะจะเป็น 8
8 1 8 0 8 2อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะคู่กับแบบว่าตัวเลขของ
เลิศ
8 4อะไรอย่างเงี้ย
แกเป็นที่จะซองเขาได้
เลิศเห็นไหม
ดูไพ่ให้หน่อยจะส่งเสริม หรือจะ
นะคะ เลิศนะคะทาไปแล้วนะคะ8นะคะ
มาแน่นอนนะฮะ
มาแน่นอน
คุณแม่ของคุณแจ็คแฟนฉัน
ถ้าไม่มาก็นอนแน่นะคะ
เลขน้องคากิไอติม
สั่นคลอนเมื่อไหร่สั่นขวานเมื่อนั้นนะคะในงวด1 ธันวาคมนี้ไม่นานขออนุญาตทำสีผมสีแดงแปรดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
มานะคะทุกคนนะคะตามนี้นะคะทุกคนค่ะขอให้โชคดีนะคะขอให้3ตัวแตกนะทุกคนนะคะเลขธูปเราจุดได้802ไอติมฟันที่8พอดีเพราะฉะนั้นคือ8เราตรงกันนะคะ8082นะคะขอให้โชคดีนะคะทุกคนนะคะล่ำลาไปแล้วทุกคนค่ะใครดูไม่ทันกลับมาดูย้อนหลังนะ